ในป่า
เฮ็ดหยัง ฮะ
ในป่าปลูก ผักว่า
ปลูกหยังก่อนในป่าน่ะ
ปลูกมะพร้าวปลูกกล้วย
โอ้ปลูกข้าวปลูกกล้วยสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมให้เรานะครับคนอีสานบ้านเฮา นะบ้านเดียวกันทีวีนะครับวันนี้พามาเบิ้งข้าวโพด ที่เขาปลูกในคลิปที่เดียวให้ลงให้พี่น้องเบิ้ง นะครับว่ามันขึ้นงามบ่นะครับ
นี่
อืม
งาม
นี่ครับ
ทุ่ม
กำลังขึ้น งามนะครับ
นี่ซุ่ม
อันนี้สิเป็นยังเนี่ยแนะนำพี่น้องเลยเนี่ยนี่ปลูกไว้นี่
นะ นี่สวนสวนสะอมสวนสะอม
สวนนั่นก็
สวนผักสะอมจ้า
เอาไป
ไม่จักมาผู้จักผักสะอมบ่ท่านโมโหจะถาม อืมนี่จะผักขาแล้ว
ผักขานะครับนี่ครับอีสานมาเท่าอยู่เอิ้นว่าผักขา นะครับนี่ครับเป็นแถวมานี่นะครับ
ไปเบิ่งนะ ไปเบิ่งทั่วด้วย
อ่ะผมพาไปเบิ้งทัว อ่ะพี่น้องไปน้ำกันครับ นี่ครับมาเบิ้งทัวพี่น้องของผู้บ่าวไทบ้าน นะครับนี่เดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับ
อืมทั่วไทยทั่วทั่วงาม ผมพูดปลูกต้นมันปลูกได้
นี่ครับเห็นไหมครับ นี่พี่น้อง
หรือว่าจะถูก
ทัวนะครับนี่ครับโอ้ขึ้นงามมาตัวเนี่ย โอ้ คือเอา นั่นมาใส่เนี้ยน่ะปุ๋ยน่ะ
ใส่ของงามก็แห้งแล้ว พอดีว่าได้จุ
อืม นี่ครับ
เนี่ยบอกบอกขึ้นแล้วตัวเนี่ยบวบ
อ่าเดี๋ยวผมพักเดี๋ยวมื้อนี้สิปลูกยังก่อนมื้อนี้
ปลูกสะอม
ปลูกชะอมนะครับปะผมพาไปเบิ่ง
ข้าว
การปลูกชะอมของผู้บ่าวไทบ้านนะครับปะพี่น้องไปน้ำกันนะครับ
ขุดเด้เห็นบ่ล่ะ
นี่ครับมาเบิ่ง การปลูกชะอมนะครับ
ฟ้าเจอ ไม่อย่างเราก็ปลูกธรรมดาแล้ว แง่ไปปั๊บทำนี่แหละ
ครับเราก็ถมดินเลย
ผมดินนี่ทำนี่
นะ
แล้วก็เสียบ ฝนประมาณก็หนาวทุกคนนะ
หืม
ฝนมาตกก็หนาวทุกคนเลย
เฮ้ยหนาวเนี่ยมือแรงพายุใหญ่สิมาอยู่ อืม โอเคครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อันนี้กำลังเพาะยังกันนะ
ต้นสักครับต้นสัก
ฮะ อืมเพาะต้นสัก จักต้น
ประมาณเศร้าหาต้น
เช้าหาต้น อืมนี่ครับวิธีการ กรอกถุงนะครับมีแต่ดินล้วนๆแล้วก็เอาต้นสักใส่เลย นะครับพี่น้องอ่ะเราจะมาติดตามเบิ่งกันนะครับว่าสิเป็นจังไงนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่ง นะครับผม
บริใส่ บัว
ปลูกบัวไว้ท่านพี่น้อง อืม
บัวไว้ให้ปลากินหอยกิน
ปลูกบัวไว้ให้ปลา กินหอยกินคนกินน้ำได้ปะ
กินได้ที่ร้าน
บ่ คนกินได้ปะเนี่ย
ได้เห็นบ่เบื่อ
อืม
ยาก
นี่ครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งใกล้ๆ นะครับเห็นบ่ครับ ผู้บ่าวไทบ้านปลูกบัวนะครับ ปลูกเต็มหนองเล่นมาเนี่ย
ก็เครื่องเครื่องหนอง
ครึ่งหนองได้มาจากหัว
หกเจ็ดต้นนะครับว่าออกดอกแล้วเนี่ยขนาด
ออกดอกแล้วเจ๊
<laughs>
แน่นอนนะวะ
ปลูกปุ๊บออกดอกปั๊บมืออื่นกินได้เลย
โยนลงน้ำซื้อก็ออกดอกแล้วบ่ แน่นอนครับแน่นอน
มืออื่นนี่กินได้เลย
โอเคครับมาเบิ่งกันวิธีปลูกบัวผู้บ่าวไทบ้านครับ เบิ่งครับ เอาไม้เสียบน้ำเตะ หึ
เสียบตัวมาเสียบมันก็ลอยใช่ไหม
เอาเอาไม้เสียบน้ำพี่น้องนะครับ
เขาพอได้เอาไม้เมื่อวานเนาะเขาปลูกเป็นตอเนาะ เขาก็ต้องเสียบ
โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ นี่ครับผู้บ่าวไทบ้านกำลังปลูกนะครับ กำลังเอาบัวซับลงดินพี่น้อง เห็นบ่โอ้ครับบรรยากาศสาเพิ่น นะครับ นี่ครับ โคกหนองนานะครับโมเดล นะครับ คือว่าสานี่บ่ได้ขุดนะครับเป็นหนองธรรมชาติ นะครับขุดมาตั้งแต่ สมัยพระเจ้าซีหำ แม่นบ่ หมามันว่า นะครับ
ขุดเองนะ
ขุดเองเอาบักจกบอกขุดอ่ะ
ถ้าเป็นเบ้า
หืม
จบแล้ว จะเข้าเป็นเบ้าหน่อย
จะเข้าเป็นบ้าวน้อยขุดเอง
เรียนปสามปสี่
นะครับ โอเคครับนี่ครับบัวที่เพิ่นนำมาปลูกนะครับจะเป็นจังซี่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจังไดเดี๋ยวติดตามรับ ชมกันนะครับ นี่ครับมาเบิ่งก่อที่สองกันนะครับกำลังมากก่อที่สอง นะครับแต่ว่าก่อแรกนี่เสร็จไปแล้วนะครับ นี่ครับเถ่าแก่ เลี้ยงกบ นะครับสองพันตัว นะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นกบอยู่พี่น้องจักไปไสเบิดนะครับ มาเบิ่งน้ำกันนะครับตอนต่อไปนะครับ สิเป็นยังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ นะครับการเป็นอีสานบ้านเฮานะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก็ โคกหนองนาบ่ โคกหนองนานะครับแต่ว่า หากเป็นโคกหนองสานะครับบ่แม่นโคกหนองนาเด้พี่น้อง
กำลังเริ่มต้น
กำลังเริ่มต้นนะครับปลูกผักปลูกหญ้านะครับ ผักนางอ่างหญ้านี่บ่ได้ซื้อเขาเจ้านะครับปลูกกินเอง นะครับ
กำลังกำลังเฮ็ดเกษตรผสมผสานอยู่
กำลังเฮ็ดเกษตรเกษตรประสาน นะครับ
โอ้ยเป็นคนเล็กดี
โอเคครับคอยรอติดตามรับชมกันนะครับว่าสิแม่นหยังต่อไปนะครับ นี่ครับพี่น้องมองล้อมด่างไว้นี่บ่แม่นหยังนี่พี่น้องย่านกบสองพันตัวออกนะครับ ล้อมไว้นะครับผู้บ่าวไทบ้านย่านกบออกนะครับสองพันตัว นะครับนี่ครับพี่น้อง ล้อมไว้ล้อมสาเลยนะครับ ย่านกบออกนะครับแต่ปานนั้นก็ยังออกอยู่แม่นบ่ อืมยังเหลืออยู่ประมาณสองเหงานะครับยังไม่ได้ปลูกนะครับ นี่ก็
สองกรอบไง
เหลืออีกสองกอเป็นไงบ่ อืม
ใช้เป้าหมายได้ดี
เท่าไม้ได้ดีสิพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับนี่ครับ
อืม
สองกอสุดท้ายนะครับ
โอ้ ปลูกปั๊บได้กินปั๊บเด้อบอกเลยครับพี่เด้อ
เฮ้ยปลูกปั๊บได้กินปั๊บว่าพี่น้องฟังเอานะครับ ผู้ใดอยากกินบัวนะครับใช้บัวไปแกง นะครับมาเอาได้นะครับผู้บ่าวไทบ้านนะครับมี
แกงส้มผัดใส่ไข่
แกงส้มผัดใส่ไข่ผัดใส่กระทะบ่ได้บ่
ได้ก็
อ่า ผัดใส่ไข่มันบ่สุกเด้อหัวหน้า
แล้วก็ ขั้นส้มก็ได้
ขั้นส้มก็ได้นั่นโอเคนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งอีกจอไปนะครับจะสิเป็นจังไดนะครับ นี่ครับก่อสุดท้ายแล้วครับ อืม นี่ครับ นั่นละ โอเคครับเดี๋ยวนี้มาติดตามเบิ่งกันนะครับก่อสุดท้ายแล้วนะครับ อืม เสร็จแล้วครับผม ก่อสุดท้ายแล้วเรียบร้อย นะครับตอนนี้ผู้ว่าไทบ้านก็จะมาเลี้ยงใบให้มันงดงามมาแต่มันว่านะครับนี่ครับเนี่ยเพิ่นปลูกมานะครับสี่ สี่ก่อนะครับหนึ่งสองสามสี่ นะครับมื้อนี้สี่ก่อมื้ออื่นใหญ่ยักก่อบ่ยังบ่รู้นะครับ มาชมกันนะครับพี่น้อง นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลูกบัวทั้งเบิดห้ากอ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้น้ำแน่พี่น้องนะครับเพื่อ รอชมคลิปต่อไปนะครับจากทีมงาน ผู้บ่าวไทยบ้านนะครับผู้บ่าวไทยบ้านจะมีคลิปหยังนะครับ เราจะทำเบิ่งกันต่อนะครับ จะกินแม่นหยังนะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้นี้ครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ